นะ ใครยังตามไม่ทัน เมื่อนำสารละลายโซเดียมคลอไรด์ 58.5 กรัม ใส่ลงใน H2O ก็คือน้ำจำนวน 1 ลิตร 1 ลิตรก็คือ1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เขาก็บอกว่าจะได้สารละลายโซเดียมคลอไรด์เขียนแทนด้วย NaCl วงเล็บ aqueous AQ มาจากคำว่า aqueous แปลว่าสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย จะมีความเข้มข้น 1 โมลต่อลิตร โมลต่อลิตรเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โม ลา โมลา 1 โมลาได้ 1 โมลาคราวนี้ 1 มาได้ยังไง อย่างนี้ค่ะ จำนวนโมลจำนวนโมลเดี๋ยวนะคะ เป็นตัว n เล็ก จำนวนโมล หาได้จากมวลของสาร หารด้วย molecular weight อันนี้มวลของสารเดี๋ยวเปลี่ยน หาได้จากมวลของสารนะคะ เป็นตัว m หารด้วยอะไร มวล โมเลกุล MW หารด้วย molecular weight จำนวนโมล N เท่ากับมวลของสาร M ตัวเล็ก หารด้วยมวลโมเลกุล MW เรียกว่า molecular weight เคยหามาแล้วยังตอนปวช molecular weight มวลโมเลกุล ไม่เป็นไร ตอนนี้มวลของสารสารของเราคืออะไรคะ เกลือ มีกี่กรัมคะ 58.5 กรัมใช่ไหม เสร็จแล้วไอ้มวลโมเลกุลเนี่ยคืออะไร เราก็ต้องมาดู NaCl NaCl นะคะ NaCl ประกอบขึ้นจาก Na กี่อะตอม 1 อะตอมใช่ไหม เนี่ย มี Na อยู่ตัวเดียวก็เรียกว่า 1 อะตอม แล้วก็มี Cl อยู่ตัวเดียวก็คือ1อะอะไร 1 อะตอม คราวนี้ให้นักเรียนดูมวลอะตอม ดูในหนังสือมีเปล่ามวลอะตอม ถ้าไม่มีต้องนู่นดูตารางธาตุ มองไม่เห็น Na เนี่ย มีมวลอะตอมเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ตารางธาตุ ตารางธาตุเหมือนข้างหลัง อันนี้ฉบับพกพา เดี๋ยวนี้ก็มีแบบเป็นไม้บรรทัดนะ เป็นอะไรนักเรียนสามารถไปทำไมคะแคปหน้าจอเก็บไว้ในโทรศัพท์ได้นะคะอ้าวให้ดู Na อยู่ตรงนี้ตินภพนี่ดูตินภพดู Na ตินภพไม่ดู มาหา ณัฐพลดีกว่า Na นะคะ เป็นธาตุตัวที่ 11 นะคะโซเดียม เสร็จแล้วมวลอะตอมเนี่ยบรรทัดที่2เนี่ย 989 ก็คือเราต้องมาดูตรงนี้เนาะเขาจะอธิบายว่าตรงนี้คืออะไรเห็นไหมตรงบรรทัดที่2เขาเรียกว่า atomic mass นะคะก็คือมวลอะตอมนั่นเอง 22.989 ฟังครูพวกเราข้างหลัง 22.989 เราปัดให้เป็นเลขจำนวนเต็มเป็นเท่าไหร่คะ23ค่ะถูกต้องนะคะ เราก็เอาโซเดียม23มีเท่าไหร่มี1คูณเข้าไป1ต่อไปดู Cl หาให้เจอ Cl ถ้าใครใช้ตารางธาตุคล่องๆก็จะหาเจอเท่าไหร่30จุดอะไรจุด4อะไร453ลังเล453จะปัดทิ้งเป็น35ก็แบบว่าใช่ไหมต้องจุด45เขาก็เลยให้มวล1อะตอมของ Cl เนี่ยค่ะเป็น 35.5 ค่ะมี1คูณเข้าไป1ตัวแบบนี้ มี1อะตอมไอ้ตรงในวงเล็บเนี่ยมี1อะตอมก็คูณ1เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 58.5 ข้างล่าง23คูณ1ได้23 35.5คูณ1ได้ 35.5 พอบวกกันได้ 58.5 เพราะฉะนั้นเรามีจำนวนโมลของโซเดียมคลอไรด์เท่ากับ1อะไรคะ1โมล1โมล มาแล้วได้มาแล้วได้เลข1มาแล้วมีโซเดียมคลอไรด์อยู่1โมลในน้ำกี่ลิตรคะเนี่ย1ลิตรก็เลยเรียกว่า1โมลต่อลิตรคราวนี้มันมีสูตรอีกนี่นะ สูตรความเข้มข้น ในหน่วย โมลาร์เนี่ยโมลาร์ก็คือ M โมลาร์ก็คือ M M ใหญ่ อะไรนะ โมลาร์ก็คือ M ใหญ่ ในหนังสือของนักเรียนก็จะมีอยู่ ใช่ไหมโมลาร์บอกจำนวนโมลของตัวละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายในหน่วยอะไรลูกบนจอ เอาพวกเรา โมลาร์ M เนี่ยโมลาร์ M เท่ากับจำนวนโมลของตัวละลายกี่โมล1หารด้วยปริมาตรของสารละลายเป็นลิตรเนี่ยกี่ลิตรเนี่ย1ลิตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็สูตรความเข้มข้นเท่ากับ จำนวนโมลตัวละลายหรือตัวถูกละลายอ่ะในที่นี้ก็คืออะไรเกลือ วงเล็บ N หารด้วยอะไรลูก ปริมาตรภาษาอังกฤษเรียกว่า vol อะไร vol อะไร volume volume ปริมาตร ของ สารละลาย ตอนนี้ก็คือ V นะคะ V ต้องเป็นหน่วยลิตรเราก็แทนค่าจำนวนโมลเท่ากับ1โมล ปริมาตรก็คือ1อะไร1ลิตร ก็เลยเท่ากับ1โมลต่อ ลิตรนั่นเอง1โมลต่อลิตรนั่นเอง 1 โมลต่อลิตร บางเปล่า นะปริมาตรสารละลาย คราวนี้ เราบอกเราเตรียมน้ำไว้1 ลิตรเนี่ย ก่อนแล้วก็เทเกลือลงไปนักเรียนว่าจริงๆปริมาตรมันน่าจะขยับไหมคือเหมือนกับว่ามันต้องขยับขึ้นไปจิ๊ดนึงไหม มันอาจจะเป็น1อะไร 1.0001 ลิตรแต่พอเราหารกันมันก็จะได้ประมาณเท่าไหร่1 ลิตรจริงๆแล้วหลักในการเตรียมสารละลายเขาบอกว่าต้องเอาเกลือเป็นไงไปก่อนลงไปก่อนแล้วจากนั้นก็เติมน้ำจ้อไปจนถึงสเกล1 ลิตรอย่างนี้เรียกว่าเราจะมีปริมาตรสารละลายเท่ากับอะไรพอดี1 ลิตรพอดี เธออาจจะไปอยู่ในอะไรคะ